ครับผมนี่ก็คือปิดเปิดนะ เดี๋ยวไปเอาเบรกเกอร์ข้างนอกขึ้น ทำงานแล้วนะครับผมแสดงว่าเบรกเกอร์ทริปจริงนะครับผม
ไฟก็ขึ้นแล้ว แล้วมาว่าอย่างเดียว
ครับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพามาซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม เครื่องนี้เนี่ยก็เสียนะครับ อาการก็คือ น้ำนะครับผมไหลออกมาน้อยนะฮะ ดูฮะ แล้วก็ไม่มีไฟออกนะครับผม ไหลน้อยกว่าปกตินะฮะเดี๋ยวเรามาดูที่ ตัวก๊อกปกตินะฮะ ซึ่งมี น้ำไหลออกมาเยอะนะฮะ อันดับแรกก็ไปเอาเบรกเกอร์ใหญ่ในบ้านนะครับออกก่อนนะ แล้วก็เอานี้ลงนะครับผม สับเบรกเกอร์ลงนะครับผมที่เบรกเกอร์ใหญ่นะฮะเพื่อไม่ให้สะพานไฟทั้งสองขาครับผมไหลออกมานะฮะ ไม่ให้ไฟไหลออกมาข้างใดข้างหนึ่งนะฮะ โอเคแล้วก็ วัดไฟตรงขั้วนี้นะฮะว่ามีไฟมาไหมนะฮะบางทีเขาต่อแล้วไฟมานะฮะอาจจะดูดเราเวลาซ่อมได้นะอันนี้ก็ เช็คกันด้วยนะฮะ ต่อไปเราก็แกะฝาออกนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ตัวนี้นะฮะเมื่อกี้ไม่ค่อยล็อกนะฮะเดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูใหม่นะ เพราะอะไรนะฮะ เดี๋ยวมาดู ล็อกแล้วนะฮะ โอเค ล็อกแล้วก็ดีนะฮะก็ไม่มีปัญหา เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าทำไมน้ำมันไหลน้อยนะฮะ ปัญหาของน้ำนะครับผมเราก็ต้องแกะเกี่ยวกับสายออกนะฮะ บางทีน้ำออกจะแรงนะครับผมตรงนี้นะฮะนี่นะฮะ ปรากฏว่าน้ำไม่ไหลนะฮะ งงอยู่ฮะ อ๋อโอเค ก็น้ำนี้นะครับผมก็จะเป็นน้ำที่ ไหลเข้าเครื่องนะฮะ อ๋อมีความเบามากนะฮะ น้ำเส้นนี้มีความเบามาก นี่นะฮะ แสดงว่าต้องมีอะไรมาอุดตันนะฮะ แต่ลองเปิดอันนี้ ก๊อกนี้มีความแรงมากเลยนะฮะ แสดงว่าต้องมีอะไรอุดตันนะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะฮะ ในส่วนของตรงนี้ ต่อไป ตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้นะครับผมมันไม่ยอมล็อกนะฮะแต่ตอนนี้มันล็อกแล้วนะฮะ ก็คงน่าจะโอเคนะฮะ ครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เตรียมมิเตอร์นะครับ เพื่อที่จะวัดไฟนะ อันดับแรกเราก็มาหาไล่วัดนะครับผม ขา นี่นะฮะ ที่จะเข้ามาทำไฟนะครับผมให้กับตัว จ่ายไฟต่างๆนะ เขาก็จะมีสวิตช์อยู่นะฮะ อันดับแรกก็ไล่วัดเลยนะฮะ แกะออกมานะฮะนี่นะฮะ แล้วก็ นี่นะฮะ ก็ดูคู่ของเขานะฮะ นี่นะฮะ นี่ อันนี้ขั้วดำนะครับผมไฟมาถึงนะฮะ ไฟมาถึง ดำนะฮะ โอเคสะพานไฟมาถึงนะครับผมใต้นี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับสวิตช์ไฟนะ ปิดเปิดนะฮะนี่นะฮะนี่จะเป็นสวิตช์ไฟ ขั้วดำแล้วนะฮะ เรามาเช็คขั้วด้านหลังกันนะครับผม ไม่ใช่นะครับผมเมื่อกี้ผมวัดขั้วแดงนะ อีกขั้วหนึ่งนะฮะ ก็การวัดก็ลำบากหน่อยนะ ผมก็เอาสายเสียบเข้าไปนะฮะ แล้วก็ ลองไล่วัดดูนะฮะนี่นะฮะเขาอาจจะ ต่อมาไม่ตรงสายนะฮะ แต่ก็ ตรงสีกับขั้ว ดำขั้วลบนะก็ ไม่เป็นไรครับผมสะพานไฟถูกต้องก็โอเคแล้วนะฮะ นี่ฮะเข็มกระดิกมานะครับผมแสดงว่า กระดิกแล้วเนี่ย ตัวนี้นะครับผมต้องทำงานนะฮะ นี่นะฮะ สวิตช์ตัวนี้จะทำงาน จะมีไฟเกิดขึ้นนะฮะ จะมีไฟเกิดขึ้นตรงนี้นะฮะแล้วเราต้องมาเช็ค ไล่ไฟนะฮะ ตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ เห็นไหมผมจำจากสวิตช์มานะ นี่นะฮะมีไฟมานะฮะ มีไฟมานะฮะ นี่นะฮะไฟมานะฮะ นี่ โอเคส่วนตัวคิดว่าวงจรตรงนี้นะครับผม ไม่น่าจะมีปัญหานะฮะปัญหาก็คือน้ำไหลออกน้อยนะฮะไหลมาน้อยนะจึงทำให้ วงจรพวกนี้นะครับผมปั๊มตรงนี้นะฮะ ไม่ทำงานดีได้ดีเท่าไหร่นะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะ มา ทำให้น้ำมันแรงครับตอนนี้ผมก็ได้เทสความแรงของฝักบัวนะครับผม โดยต่อตรงนะครับผมผ่านข้อตรงนี้นะตอนแรกก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเสียนะแต่ไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่า ถ้าปกติความแรงของน้ำมันต้องได้นะฮะนี่นะฮะ นี่นะฮะ ผมก็แกะออกมานะครับผม มาจ้ำสดตรงนี้นะฮะ มาต่อสดนะฮะเพื่อเทสความแรงนะฮะ ปรากฏว่า น่าจะเป็นชุดนี้นะครับผมเอาปากเป่าลมแล้วนะฮะก็ รู้สึกว่ามันติดขัดนะครับปรากฏว่าแกะนะครับผมข้อตัวนี้ออกมาเนี่ยมีเศษฝุ่นนะครับผมเกาะนิดหน่อยนะ นี่นะฮะเกาะนิดหน่อย นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดสายตัวนี้กันนะครับผม แล้วก็ใส่คืนเหมือนเดิมนะฮะว่าเขาจะแรงขึ้นไหมนะฮะผมแล้วก็ทำความสะอาดข้อตัวนี้นะฮะ ครับก็มาดูครับผม นี่นะฮะผมก็เลยเอามาต่อนะครับผมแต่เอาตัว นี้นะฮะที่เป็น วอลลุ่มของน้ำนะครับผมเอาออกนะครับมันอาจจะทำให้น้ำชะลอลงนะครับแล้วก็เครื่อง นี้ไม่ทำงานนะฮะ ปรากฏว่าแรงขึ้นนะครับผมน้ำมีความแรงขึ้นนะ สรุปคือเราก็จะต้องต่อตรงนะครับผม ต่อตรงนะฮะให้น้ำมันแรงขึ้นนะฮะ นี่นะฮะต่อเข้าไปเลยนะ นี่นะฮะ ครับตอนนี้เนี่ยผมก็จะปล่อยไฟเข้ามานะฮะ ปล่อยไฟเข้ามานะครับไปเอาเบรกเกอร์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะครับว่าเขาใช้งานได้ไหมนะฮะอันนี้ขั้นตอนนี้ก็ระวังกันหน่อยนะครับผมการปล่อยไฟออกมาแล้วเนี่ย อาจจะทำให้ไฟช็อตไฟดูดได้นะ ก็ระวังเรื่อง safety ด้วยนะครับผมก็เอา ชุดวัดของผมออกมานะครับผมแล้วก็ อาจจะใช้ไขควงนะครับที่เป็นพลาสติกนะครับผมจิ้มนะฮะตรงสวิตช์นะฮะ เดี๋ยวลองมาเปิดน้ำกันก่อนนะ น้ำไหลนะครับผมแล้วก็ ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะฮะ ปรากฏว่า มันทำงานนะครับแต่นี่นะฮะ มันตัดนะครับผม ตัดนะครับELB นะฮะตัดนะฮะ ไม่ทำงานนะฮะ เห็นไหมฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาไล่สาเหตุกันนะ ครับตอนนี้นะครับผมอาการเสียก็คือเบรกเกอร์ทิปนะครับผม ผมจะทำการเบรกเกอร์ขึ้นนะฮะตัวนี้นะฮะ แล้วก็ มาดูฮะ ว่าเขาทิปยังไงนะเดี๋ยวผมเอาเบรกเกอร์ใหญ่ ขึ้นมานะฮะ นี่ผมกำลังจ่ายไฟนะฮะ เห็นไหม นี่นะฮะ อาการเสียนี่นะฮะก็ต้องหาเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับผมมาเปลี่ยนนะฮะ นี่นะฮะ ครับผมก็มาดูนะครับ ว่าเบรกเกอร์ทิปจริงไหมนะครับผม ต่อให้กดขึ้นนะครับผมมันก็ทิปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการจัมนะครับผมไฟเนี่ยจากที่มันทิปนะครับผมก็จัมเข้าหาไฟตรงนะครับผม ที่มันมาตรงนี้นะฮะก็ย้ายขึ้นข้างบนนะฮะให้ ข้ามเบรกเกอร์ไปนะฮะเดี๋ยวจะมา test กันนะฮะว่า มันทิปจริงไหมนะฮะ โอเค อันนี้คือสวิตช์เปิดนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเอาไฟบ้านขึ้นนะฮะ ครับผมนี่ก็คือปิดเปิดนะ เดี๋ยวไปเอาเบรกเกอร์ข้างนอกขึ้น ทำงานแล้วนะครับผมแปลว่าเบรกเกอร์ทริปจริงนะครับผม
ไฟก็ขึ้นแล้ว แล้วเมื่อไหร่อย่างเงี้ย